MorKooKids คู่คิดพ่อแม่ยุคใหม่ อุ่นใจตั้งแต่วันแรก วันนี้เสนอนิทานตอน นิทานจากดาวไกล
วันนี้เป็นวันที่หนูเจ้ย หนูแจ้ว และพ่อหนูกำลังจะเดินทางจากโลกแห่งจินตนาการเพื่อไปทำภารกิจสำคัญ นั่นก็คือการนำนิทานไปมอบให้กับคนสำคัญบนดาวดวงนั้น คนสำคัญที่ใช้นิทานส่งมอบความสุขให้แก่คนอื่นๆ และวันนี้ดาวที่พวกเขากำลังไปกันมีชื่อว่า โลกนั่นเอง หนูเจ้ยเอาขนมใส่กระเป๋า หนูแจ้วเก็บนิทานไว้ข้างตัว ส่วนพ่อหนูเป็นคนขับยาน ยานข้ามดาวสามารถเดินทางไปยังเป้าหมายในพริบตา โดยวิธีการกระโดด อ้าว ฮึบ อ้าว ฮึบ กระโดด พ่อหนูกดปุ่มเดินเครื่อง แล้วก็ขับยานเพื่อเดินทางมาถึงดาวโลก เมื่อยานข้ามดาวลงจอดเรียบร้อย พ่อหนูจัดแจงสวมชุดพรางตัวให้แก่ลูกหนูทั้งสอง เพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็นว่าพวกเขาอยู่ระหว่างทำภารกิจ
แล้วคนสำคัญของดาวดวงนี้คือใครหรือครับ
หนูเจ้ยถาม
เขาเป็นคนที่สนุกสนานไปกับจินตนาการในหนังสือนิทาน และจะเล่าความสนุกนี้ให้กับคนอื่นๆต่อไปยังไงล่ะจ๊ะ
พ่อหนูตอบ
นิทานสนุกมากเลย ทุกคนจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
หนูแจ้วเสริม
เราออกไปสำรวจข้างนอกกันเผื่อจะเจออะไรบ้าง
แล้วทั้งสามก็ออกจากยานไปทำภารกิจสำคัญต่อไป บังเอิญว่าณที่ยานข้ามดาวลงจอดนั้น คือโรงเรียนช่วงพักกลางวัน เด็กๆกำลังเล่นอย่างสนุกสนานที่ลานกว้าง ส่วนหนูเจ้ย หนูแจ้ว และพ่อหนูซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ ด้านหน้าพุ่มไม้ที่หนูทั้งสามซ่อนอยู่ เด็กหญิงสองคนกำลังเล่นเกมจ้องตากัน สลับกันแพ้ สลับกันชนะ หนูแจ้วเห็นก็อยากเล่นด้วย แต่พ่อหนูก็ดึงตัวห้ามไว้ เป็นจังหวะเดียวที่เด็กหญิงสองคนเริ่มพูดคุยกัน
วันนี้เธอดูไม่สดใสเลยนะ
เด็กหญิงคนหนึ่งว่า
เมื่อคืนคุณพ่ออ่านหนังสือพิมพ์ให้ฟังก่อนนอนน่ะสิ เฮ้อ
เด็กหญิงอีกคนถอนหายใจ
หนังสือพิมพ์นี่ยากจังเนอะ แต่ผู้ใหญ่ก็ชอบอ่าน
ไม่ว่าเด็กคนไหนๆ ก็ไม่มีใครชอบให้ผู้ใหญ่อ่านหนังสือพิมพ์ให้ฟัง เพราะไม่สนุกเอาเสียเลย เมื่อได้ยินดังนั้น พ่อหนูจึงกระซิบบอกลูก
เดี๋ยวเราจะลองไปบ้านของเด็กคนนี้กัน เผื่อจะได้เบาะแสของคนสำคัญที่เราตามหากัน
หนูแจ้วพยักหน้า หนูเจ้ยก็พยักหน้าเห็นด้วยกับพ่อหนู ครอบครัวหนูติดตามเด็กหญิงมาถึงบ้าน และซ่อนตัวจนถึงเวลาเข้านอน หนูทั้งสามซ่อนอยู่หลังโคมไฟ คุณพ่อกำลังเปิดหนังสือพิมพ์ อ่านข่าวกีฬาให้เด็กหญิงฟัง เด็กหญิงทำหน้ามุย เธอไม่ชอบฟังข่าวเอาเสียเลย ส่วนพ่อหนูนั้นก็ฟังข่าวเพลิน จนเผลอเอียงหูไปข้างหน้า อยู่ๆก็มีเสียงหัวเราะเล็กๆดังขึ้น พ่อหนูตกใจ เมื่อหันไปพบว่าเป็นหนูแจ้ว เธอกำลังเล่นจ้องตากับเด็กหญิงอย่างสนุกสนาน คุณพ่อของเด็กหญิงเงยหน้าจากหนังสือพิมพ์ หันซ้าย หันขวา หาต้นทางของเสียง แย่แล้วสิ
มีคนเห็นเราแล้ว หนีเร็ว
หนูเจ้ยร้อง หนูแจ้วตกใจสุดขีด วิ่งแจ้นมาหลบหลังพ่อหนูด้วยความรีบร้อน จึงเผลอทำนิทานที่ติดมาด้วยหล่น หนังสือนิทานก็ขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนเท่ากับหนังสือนิทานที่เด็กๆอ่านอยู่ตอนนี้ ทั้งหนูเจ้ย หนูแจ้ว หลับตาปี ยกเว้นพ่อหนูที่มองเหตุการณ์อย่างตื่นเต้น
คุณพ่อคะ มีอะไรตกอยู่ตรงนั้นด้วย
เด็กหญิงหยิบหนังสือนิทานขึ้นมาเปิดดู พ่อของเด็กหญิงขยับเข้ามาใกล้ เด็กหญิงเปิดนิทานอ่านทีละหน้า
โอ้โห ข้างในนี้สวยจัง คุณพ่ออ่านให้หนูฟังหน่อยสิคะ
ได้สิจ๊ะ เอาละมาฟังกัน กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว
คุณพ่อของเด็กหญิงอ่านหนังสือนิทานทีละหน้า ทีละหน้าจนจบ เด็กหญิงพลอยหลับไปแล้ว หน้าตาดูอิ่มเอิบมีความสุขมากทีเดียว พ่อหนูค่อยๆพาลูกทั้งสองย่องออกจากห้องนอนของเด็กหญิง
พ่อหนูครับ ไม่รอฟังข่าวคนสำคัญหรือครับ
หนูเจ้ยถาม
พ่อเจอแล้วล่ะ คนสำคัญของโลกนี้ก็คือเด็กๆกับครอบครัวของเขานั่นเอง
และทั้งสามก็นั่งยานข้ามดาวกลับไปยังโลกแห่งจินตนาการ หลังจากวันนั้น ครอบครัวหนูและผองเพื่อนจากโลกแห่งจินตนาการ ก็ยังคงนำนิทานเรื่องใหม่ๆ มาแอบวางไว้ใกล้ที่นอนของเด็กๆเสมอ
นิทานคือส่วนหนึ่งในการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ช่วยให้เด็กมีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ มีสุขภาพจิตที่ดี มีความสุข หากสงสัยว่าลูกน้อยของคุณมีพัฒนาการที่เหมาะสมหรือไม่ ปรึกษากุมารแพทย์ได้ที่แอปหมอคู่คิดส์